สวัสดีครับ อยู่กับผมตั้ม TP Fishing นะครับ วันนี้จะพามาตกปลาสวาย หมาย เป็นบ้านรุ่นพี่ เหยื่อขนมปัง ฟาร์มเฮาส์กับหัวเชื้อ อันนี้ตีเบ็ดไปแล้ว เดี๋ยวเราชม
เบอร์เดียวสั่นเนี่ย
เรียบร้อยมาแล้ว
สั่นจริง
เฮ้ยมาแล้วลูก
ปลาอะไรวะ เสียงเขาพูดเลย
ตัวใหญ่นะเนี่ย
แบบอุ้ยอยู่กับหลายคนไง
ว่า
นี่ไง
อะไร
ปลาแล้วครับ
กระดูกโอ้ยมีสายผัดเผ็ดเลย
ขาวจั๊ว
เฮ้ยมันติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเป็นตกน้ำไม่จัด
ปลาล่าไหนปลา
ใช่
ถ่ายปะถ่ายปะ
ถ่ายไปแล้วถ่ายไว้อยู่
คืออะไรวะกินดีอ่ะเลย ตรงยาวๆเลี้ยวขวาตรงยาวๆเลย
หน้าปากซอยอ่ะ
คือวัดอะไรตรงนั้นอ่ะ
หน้าปากซอยอ่ะ
ไอ้ติดไฟแดงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนจะอยู่ในซอยจรัญ13หรืออะไร
กดถ่ายยัง
อยู่ในซอยตรงยาวๆเลย
ตรงไปแล้วว่าไปโผล่ทางโค้งอ่ะโค้ง
เออยังไม่ถึงโค้งเกือบถึงโค้งตรงนั้นจะเป็นวัด
วัดฉิมเปล่า
ใช่ไหม
วัดฉิมหรือวัดกำแพง
อะไร
โดนแล้วเลยอยู่ในซอยใช่ไหมล่ะ
ใช่
ทางโค้งมันจะมีวัดฉิมกับกำแพง มีฮอนด้าเปล่าวะ
เฮ้ยอย่าเข้าเขาอย่าเข้าเขา
อันนั้นไม่แน่ใจเดี๋ยวดู
ดึงนี่เนี่ยให้เห็นเบ็ดเลย
แต่คนขายว่าจรัญ
ตรงอ่ะ
ไอ้นี่บ่าบางแวกเกต2เหรอ
เออน่า
อ๋อใช่อ่ะแถวนั้นวัดฉิมวัดกำแพง
แหละแหละหน้าตรงวัดเลย
เออวัดกำแพงวัดฉิมมันอยู่นะเพราะว่า
ซอยวัดเลยอ่ะมันชื่อว่าวัดแล้วก็มีมันจะเป็นเหมือนแบบ
พลานตั้มนะครับพลานตั้ม
อะไรทาวน์เฮาส์หรือบ้านอะไรนะที่คนเช่าเขาอยู่ตรงบ้านตรงเช่า
แล้วมันอยู่บางแวกเกต2อยู่แถวนั้นแหละ
บอกแล้ววันนี้ได้ตัว
เอากิโลไปแบบ ไม่เอาไปกิโล
ปลาอะไรวะ
อ๋อโลเท่าไหร่
บางแวก72เต็ม
โลเท่าไหร่พี่เอาโลเท่าไหร่
โลละ300 320มั้ง300จำได้300ใบต้มไม่ใช่ใบนี่
อ๋อ รู้ไหมพวกมัน
กิโลนะพี่ตั้ม
20 โลเงี้ย
ไม่เอา เน่า
ฮะ
อุ้ย นี่ไง
นี่หนึ่งตัวแต้มแรก เดี๋ยวปล่อย
เมื่อวานเพิ่งวิ่งไปเอาเขาปิดเสมาวิ่งไปเอาเตอร์ชัยนาทเลย
เห็นปลาไหม
พี่แบงค์รู้จักปะ
เห็น
เคยได้ยินมาเตอร์ชัยนาท
ปล่อยจริงเหรอพี่
ไลฟ์สด วิ่งเอาบนพานทิพย์เลย
งามวานเหรอ
ไปพี่ตาวเลย
ปล่อยไหมอ่ะ
พี่ตาวเขายังไม่ค่อยมีชื่อ
ดูสภาพแต่ละคน
น้ำมัน
นี่บางออกครับ เบียร์ไม่กินไม่กินเมื่อวาน เกมสุดร้อย เพราะมันยอมสละค่าข้าวไปซื้อเลยอ่ะ
100ได้อาทิตย์นึง เบียร์100วันไม่พอ
ไอ้เหี้ยเราก็ต้องหาตังค์ให้มันได้ดิ ว่ารูมันเริ่มใหญ่ไปแล้วไอ้เนี่ยมึงดูดิมันลงไปเลย
ไม่ใช่เวลา
บางแบบส่งเดือนส่งไม้เลยจ้ะ
คนละครึ่งไง
ปลาอะไรกันเนี่ย
ปลาดุก ได้แต่ปลาดุก
สองตัวแล้ว ไข่ด้วยเนี่ย
มึงทำไม่ดีดิหมดแล้ว
ปลาดุกตัวที่สอง
เท่โชว์ด้วยโชว์ไลฟ์หน่อย
ต้องโชว์
เรียกยอดไลค์หน่อย subscribe กันด้วยนะครับ
ปักตะไคร้อะไรอ่ะปักตะไคร้อะไร ปักตะไคร้อะไรพี่เบส
ปักตะไคร้
ปักตะไคร้เฉย
บางจัดดิ ฝากช่องดิบ้าง ลงไปฝากช่องดิไป
ช่องไหน
เฮ้ย เงี้ยงคอไปฝากช่องดิ
น้องฝากเลยช่องโจห้องเจ็ดช่องสามที่ฝากมาเถอะ
ฝากสักช่อง
ไปฟังโดดโชว์กล้องที
เดินลงน้ำแล้วพี่แบงค์
เงียบเลยเงียบ ไปต่อไม่ถูกเลย
พี่แบงค์เงียบเลย
พี่ตั้มตัดต่อเสียงออกเลย น่าจะรู้อ่ะ
มันจะได้แบบว่าเรียวๆไปเลย
เดี๋ยวย้ำดิย้ำดิ กูเซฟให้
ที่เป็นอะไรนะเป็นอะไร
มึงจะร้องไห้ทำไมไอ้เหี้ยแค่นี้เองอุ้ยแค่นี้ที่จะร้องไห้
ดูดราม่า
โดนจูนดิ
แต่เดี๋ยวพาไปหกกระแส
ที่เป็นอะไรอ่ะพี่ ที่สัก
เป็นอะไร
เป็นไรให้เป็นไร
ที่เขาทำเป็นอะไรอ่ะ ผมก็เห็นแม่งสักเต็มตัวเลย
โอ้ยเหี้ยปลาดุกเนี่ย
ตัวใหญ่เลยไอ้เหี้ย
ปล่อยพอแล้วสามตัวพอ
เนี่ยปลาดุกเยอะมากเลยน่าจะเพิ่งมีใครมาปล่อยแบบเยอะหลังจากที่วันเสาร์ที่แล้วเยอะมากเห็นแบบ
ปลาดุกของแท้ทำเยอะนะพี่
เยอะจริงๆอ่ะงงเหมือนกันกูมาแบบเยอะมาก
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ปลาดุกอีกตัว
เนี่ยท้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ปล่อยเดือนนี้ปล่อย3 ตัวแล้วพอกินแล้ว
ไม่ท้องเป็นอย่างนี้
อยากให้นะ
ปลาเหลืองอร่อยมาก
นะกูกิน ไม่แดก
ไม่ขอให้กินลูกดี
กูก็ไม่แดกเลยเสื้อ เดี๋ยวมึงเดินกันดิเจ๊
ไม่นะ
ปลาดุกอีกแน่เลยวะ
ตัวเดิมเหมือนที่ปล่อยเลย
ปล่อยไป3แล้วพี่ ผมเก็บไว้แค่ 3 ตัว
นี่ เราดูโบนัสดีกว่าบางเดี๋ยวดูโบนัสกันดีกว่า เราจะได้กันเท่าไหร่
ดีขอสักอันหน่อย ว่านายจะโดนฟันหลง
นี่นะไอ้สัตว์เดี๋ยว ล่าสุดอ่ะเพราะว่าเขาอยู่ไงเขาต้องเคลียร์รอบท้ายนะ
ผมไม่ล่ะโอ้รู้แล้วโอ้ต่ำอยู่แล้ว
ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย
แต่พี่จะเตี้ยดิน
สาม
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
แต่ มีสามสัตว์
น่าจะรู้นะ
โอ้โหพี่มีสาวผมก็มีเหมือนกันแหละ
โตขึ้นเหรอ
พูดการอุสีใครนะ เปลี่ยนใหม่นะ
ตาม ตาม
แม่งเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะ
เปลี่ยนหมด
คนมันเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะ
เปลี่ยนห้อง
ที่เอา ธงไปกอล์ฟมายังงงเลย
อร่อยมาก
เปลี่ยนแปลง
ก็ไม่ได้โดนดอก
พอละตัวสุดท้ายแล้ว
เขาเปลี่ยนทุกปีหรือว่าอะไรวะ
ของปีนี้ใหญ่โตเลย
ตอนนี้เนี่ยตัว
มืดแล้ว
หลายรอบ
ครั้งแรกในชีวิต
ใครแข็งแข็งนี่แบบว่าอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะแบบขับได้
ไม่ได้ปลาวัดนะปลาธรรมชาติ
แต่มึงจะแบบอยู่ได้แบบมึงขับไปได้อะอะไรเงี้ย
อยู่ที่หัวเว้ยโอ๊ตว่า
ไม่มีวัดไม่มีวัด
โอ้เจ๊พี่วิเชียนเชื่อดิ
นี่ดูพวก กำลังใจล้นเหลือ
พี่เกียงเขาจะไม่มีอะไรแล้วเนี่ยน่าเป็นพี่วีขึ้นแทนแล้ว
โอ้เจ๊พี่วิเชียน
ฝากถูกใจกดติดตามด้วยนะ
เจ๊ โอ้เจ๊ให้
มึงไม่ต้องกลัวถึงกันหมดเขามันคุย